ผม ทุกอย่างทีวี โอเค อันนี้ก็ผมจะมารีวิวเกมไททันนะ เราไปเล่นกันเลย ชา สังหาร จากการ เอามัน ยา ระเบิดสังหาร ยา ชา ยา กำลังเดินล่าเริง เฮ้ย อย่าเล่า จับจะหมด เออ เออ เชื่อ เออ กระโดด เฮ้ย โอเค ขอจบรายการเพียงเท่านี้ ทุกอย่างทีวี อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วย